รู้แล้วครับว่า
โอ
โอ้ย้
ย
โอ้โห
โอ้หล่นทั้งคู่ ครับ
super shot ครับที่มุมน้ำเงินอย่างดีแอร์ครับ นี่คือแชมป์ Muay Thai โอ้ ในโมร็อกโกโอ้ยศอกโอ้ยเลตาโดนศอกต้องกอดคอเลยครับพยายามจะบวกมาขึ้นไป แม่เล่นทีเผลอครับโอ้โห
โอ้ช็อตนี้สุดยอดครับเอาครับ โดนนับครับโดนนับไปแล้วครับแต่ศอกครับศอกยังอันตรายทั้งคู่ครับ
อื ม เอา
แล้วก็เมื่อสักครู่นี่กลายเป็นว่าศอกเรนตะหนักกว่าครับดีแอร์เมาครับต้องโดนนับไปครับแม้ว่าจะหล่นทั้งคู่ก็ตามครับเดินมาครับดีแอร์ครับสถานการณ์บีบครับแต่เรนตะเหมือนว่าจะแตกแล้วครับ มีตำหนิซะแล้วครับไปครับเรนตะ
เอา เอาฮุกซ้าย
นี่เลยครับ
แม่ดูครับตั้งรับก็
สิบต่อแปดครับ เอาครับมาลุยกันต่อครับเรนตะเป็นฝ่ายชนะไปก่อนครับในยกแรกครับ
มือหมัดของเขานี่ยกสูงตลอดครับเอาแต่ว่าดีแอร์ ยังมีศอกที่เป็นทีเด็ดของเขาแหละครับแต่นาทีนี้ครับโอ้ตกเวทีไปแล้วครับแม่
ตัดลำตัว เรนตะตีครับดีแอร์ตีอีกที
เสียบ แม่ดูครับการขึ้นมาปะทะกันครับที่ไม่ต้องคว้าคอเสียบเข้าไปเข่ากับหมัดครับ
เอาแต่ครับแลกกันเลยครับ อันไหนมันจะทนกว่ากันครับ
โอ้ยศอกอีกเอา
โอ้ศอกอีกแล้วครับโอ้โหโอ้นี่ครับ
โอ้เอายังไง
หมัดเวียงกลับหลังครับโดนเต็มๆเหมือนกันครับ
โอ้
ยกที่ผ่านมาครับเสียงแตกครับเรนตะชนะไปสองเสียงครับดีแอร์ชนะหนึ่งเสียงครับ หักล้มลงมา
อ้าว ไม่หยุดครับพยายามจะต่อยหมัดค้อมไปครับศอกซ้ายก็ไม่ถึงเอาฟันมาได้เหมือนกันยังไงดีเรตะพยายาม
ครับ ไม่ให้ถอยครับ
บูชิโดแต่ว่าโมร็อกโกยังไม่หยุดพยายามจะเคลียร์ครับดีแอโดนศอกเข้าไปบล็อกได้ศอกอีกทีหนึ่งไม่ถึงดีแอสับคืนเหมือนกันเอาดิมาอย่าเผลออย่าพลาดอย่าหลุดอย่าหลวมไม่งั้น กลับตัวไม่ทันไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับแต่ว่าดูครับการยืนเดินเข้ามาใกล้ๆสับคืนบ้างต่อยคืนบ้างครับเอาแล้วครับบวกกันแล้วครับที่มุม
เอาครับหนีไม่ออกก็ต้องแลกก็ต้องบวกก็ต้องใส่กันครับฟันฟันมาฟันคืนเอา
สาบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอียงเอียง
เอา ยังไง
เรนตาต้องก่อนเลย
โอ้โดนครับเอียงครับเอียงครับ
โอ้โห เวลามีด้วยเรนตาถ้าคุมไม่อยู่อีกหนึ่งนาทีตรงนี้เป็นลมขึ้นมานี่มีโอกาสพังได้เหมือนกันครับเรนตากัดฟันขวางไว้ก่อนแต่ว่าทีแอพยายามจะต่อยหมัดเรนตาสับศอกโดนหมัดบวกโอ้โหสองวินาทีบวกศอกกันอีกโอ้โห สุดจริงๆครับ
Red corner. Red.